ทรงฟันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจมาทำ Veneer มีตัดเหงือกด้วย ก็ชื่อเปเปอร์ค่ะ ก็วันนี้มา recheck ค่ะ เป็นทำ Veneer ไปแล้ว มาทำตั้งแต่แรกก็มาปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็ลองการตัว demo อะไรเงี้ย แล้วก็มาอีกรอบนึงตอนใส่เป็นตัวชั่วคราว ก็ใส่ไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาใส่ตัวจริงค่ะ ก็ตอนแรกอะค่ะ ฟันมันเป็นแบบกระสีไม่ค่อยเท่ากันอะไรเงี้ย แล้วก็รูปทรงฟันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจมาทำ Veneer ที่นี่ ก็คือที่เนี่ยเห็นหลายๆคนแบบรูปแบบฟันของหลายๆคนเงี้ยเออไม่เหมือนกันเลยแบบดูมีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่ใช่ แล้วก็มีแลบเป็นของตัวเองทำทำได้ในเวลาอันแบบรวดเร็วค่ะ ก็หมอเอกใจดีมาก ใช่ดูแลดีมากทุกขั้นตอนเลยค่ะ ใช่ก็ค่อยถามอะไรอย่างเงี้ยว่าเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเปเปอร์มีตัดเหงือกด้วยแต่เหงือกก็ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่รู้สึกเลยแบบเร็วมาก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จ หมอเอกก็เอ่อพิมพ์ฟันไปก่อนใช่ค่ะ แล้วก็ดูรูปร่างลักษณะของฟันอะไรแบบนี้ แล้วหมอก็ให้ทดลองตัว demo ว่าชอบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าไม่ชอบก็แบบปรับเปลี่ยนได้ตอนนั้นเลย แต่ว่าส่วนตัวชอบแล้วค่ะ แล้วก็มาติดตัวชั่วคราว แล้วก็ใส่ฟันจริงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตัว demo เป็นเป็นเหมือนตัวชั่วคราวนั่นแหละ แต่ว่าแบบเขาก็จะพิมพ์แต่ว่าไม่ได้ใส่ออกไปข้างนอกก็คือให้อยู่ในห้องแล้วก็ดูว่าแบบเอออยากแก้ตรงไหนไหมอยากได้เขี้ยวตรงนี้ฟันตรงนี้เล็กลงยาวขึ้นสั้นลงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดค่ะพอ demo เสร็จก็มาติดตัวชั่วคราว ลองให้ทดลองใช้ดูก่อนว่าแบบเออฟันอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งของเราอ่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าบอกถ้าโอเคก็มาตัวจริง ก็ happy ค่ะ หลายๆคนก็แบบชมอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็บอกเออฟันสวยนะฟันขาว